สวัสดีครับ พบกับผมอู่ช่างส้ม คลิปนี้เราจะพามาดู CRF 300L แต่งกันนะครับ รถคันนี้ทำสติ๊กเกอร์ใหม่ครับ ติดเบอร์ สวยงามครับ สติ๊กเกอร์แต่งรอบคันครับ รถคันนี้ใส่แฮนด์แต่งครับ แบบมีบาร์ เพิ่มการ์ดแฮนด์ มือเบรกมือคลัตช์แต่ง กาดหม้อน้ำครับ ของอลูกาดหม้อน้ำอลูมิเนียมใส่เพิ่ม กันแข็งอลูมิเนียมครับ ท่อไอเสียโปรโซกิตครับ ยาง เป็นยางเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นยางหนาม เบอร์ 110/100 ขอบ 18 ครับ ยางหลัง ในส่วนยางหน้าเป็นเบอร์ 80/100 ครับ ขอบ 21 เครื่องยนต์รีแมปใหม่ แล้วก็ท่อไอเสียเพิ่ม 1 ใบครับ